สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูบ้านนะคะ บ้านสวยๆนะคะ ติดทะเลเนาะอันนี้นะคะ บ้านเลขที่นะคะ 988/255 นะคะ เลขสวยมากนะคะ เดี๋ยวพระราจะให้ดูข้างนอกก่อนเนาะว่าบ้านเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะ บ้านหลังใหญ่นะคะ หลังใหญ่เลยเดี๋ยวพระราจะพาไปดูข้างในเนาะเดี๋ยวข้างในเราจะมีพี่แพรนะคะ สาวสวยนะคะ คอยให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอีกแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่องPajaninaของเพชรเหมือนเดิม มาเจอกับแพรวาก็มีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้วจ้ะ ทาดา บ้านพร้อมอยู่ทุกคน อันนี้เป็นโครงการหัวหิน ไนท์บรีซ by the sea หรือว่าที่เรารู้กันก็คือโครงการ 8 เนาะ บ้านหลังนี้ 80 ตารางวา พี่น้องสระว่ายน้ำ
ใหญ่มาก
4คูณ8เมตร ที่ดิน 80 ตารางวา บ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ2ห้องรับแขก 1 ห้องครัว มีที่พักผ่อนหย่อนใจข้างสระมีสวน ซึ่งราคาทุกคนบอกทุกคนแล้วทุกคนต้องตกใจ ฮะ ซื้อได้ด้วยเหรอ 6,700,000 บาทพี่น้อง 6,700,000 บาท ดู เดี๋ยวจะพากันเข้าไปดูไหน ให้น้องพอรับแผนสวนข้างหน้าบ้านก่อนนะคะ
นะคะ อันนี้นะคะสวนนะคะ
สวน
สวยมากบอกเลยว่าตกแต่งสวนได้สวยนะคะโมบายนี้ชอบมากนะคะนี่อ่ะ อันนี้นะคะ พื้นที่นะคะยังเหลืออยู่
มีพื้นที่ปลูกผักสวนครัวปลูก ต้นไม้แต่ว่าสวนถ้าใครไม่ชอบสไตล์นี้โอ้พี่อยากเปลี่ยนใหม่ โอ้ยลืมบอกไปว่าโครงการ 8 by the sea เนี่ยเนาะเป็นบ้านสไตล์ colonial เป็นสไตล์อังกฤษแบบว่าผู้ดีอังกฤษขาวๆนั่ง afternoon tea ริมสระอะไรอย่างนี้เนาะก็จะนิดนึงไปเดี๋ยวแพรวาพาไปดูในบ้านเนาะเผื่อทุกคนบอกโอ้ยร่ำไรอยากเห็นในบ้านแล้วไปจ้ะ
ไปจ้ะ เบื่อแพรวาแล้วอยากเห็นข้างในแล้ว
ใช่ตามมาตามมาตามมา บอกไว้ก่อนว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างราคานี้พร้อมเฟอร์เนาะแต่ถ้าใครไม่อยากได้เฟอร์นิเจอร์โอ้ยพี่ไม่ชอบเฟอร์นิเจอร์สไตล์นี้ก็เปลี่ยนได้คุยกันได้จากกับโครงการ
อันนี้คืออะไรอยู่ในบ้านนี่เราได้หมดเลยใช่ไหมคะ
มา ใช่ค่ะถังขยะได้ไปเอาไปเลยจ้า
ว้า คือเลิศแท้
จ้าผ้าเช็ดทงเช็ดเท้าได้ไปหมดเลยจ้า อ่ะ
อันนี้นะคะเป็นห้อง
เข้ามาโซนแรกก็จะเป็นห้องโซนห้องรับแขกเล็กๆซึ่งอันนี้ก็จะไว้ตอน อยู่กันครอบครัวผัวเมียก็จะนั่งชมวิวโซนนี้เนาะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนทานอาหารโต๊ะอาหารแบบสไตล์ไม้โบราณไม้สีไม้โอ๊กอะไรอย่างนี้ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านแต่อันนี้คือเขาตัดจัดไว้ให้ เป็นบ้านให้ดูว่ามันจะควรจะเป็นสไตล์ไหนอะไรยังไงแต่ถ้าโอ้ไม่ชอบก็เปลี่ยนได้จ้ะแล้วก็ บอกเลยว่าราคา 6,700,000 บาทกับที่ดิน80 ตารางวากว้างใหญ่ไพศาลมหาศาลขนาดนี้หาไม่ได้แล้วกับราคานี้นะจ๊ะเดินตรงเข้ามาจากโซนนี้ก็จะเป็นห้องครัวเล็กๆซึ่ง บ้านหลังนี้ค่อนข้างทำตอบโจทย์กับชีวิตคนอยู่ในเมืองอยู่แล้วแหละพี่น้องเพราะว่าอะไรเราไม่ได้มานั่งทำกับข้าวทุกวันฝรั่งตื่นเช้ามา
กาแฟแก้วเดียว
กาแฟแก้วหนึ่งขนมปัง2 แผ่นซึ่งมันไม่จำเป็นแต่ว่าเราคนไทยล่ะถ้าพี่อยากทำกับข้าวเดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะทำตรงไหนได้ โอเคเขามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกแบบจริงจังก็คือรับแขกแบบเป็นทางการนู่นนี่นั่นถ้าใครไม่ชอบจะเปลี่ยนเป็นห้องนอนก็ได้
อันนี้คือดีนะ
เราก็จะเปิดได้นี่
เปิดได้แบบว่าทุกทิศทางเลยนะคะเข้าทางนี้ไม่ต้องผ่านตัวบ้านก็เข้าได้เนาะ
ใช่แล้วถ้าสมมุติว่าใครเห็นห้องนี้แล้วใช่ไหมสมมติว่าใครบอกว่าโอ๊ยพี่ไม่อยากได้ห้องรับแขกเพิ่มหรอกไม่ค่อยมีแขกแขกมาก็นั่งข้างนอกทำเป็นห้องครัวได้เลย เปลี่ยนเป็นห้องครัวก็ได้
ห้องนอนดีกว่าพี่ตื่นมาบรรยากาศริมสระเห็นไหม
ดู เห็นไหม
เนี่ยเดินผ่านแขกมานะคะไม่ต้องเดินผ่านตัวบ้านเลย
มีออกตรงนี้ได้เข้าสระแล้วตรงนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นไม่ต้องไปดูเนาะเพราะตอนนี้มันไม่มีคนอยู่ ตรงนี้มันก็จะอาจจะมียานิดนึง
มันจะอาจจะรกนิดนึง
แต่ว่า ให้ดูคร่าวๆว่าสวนก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้เนาะซึ่งเราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรของเราได้ตามสบาย
ใช่อันนี้นะคะ
เฮ้ยนี่ไงองุ่นทะเล พี่เจอยากปลูก
ยกไปเลยไหม ยกไปเลยไหมขอไปเลย
โทรหาคนเค็ม นี่แล้วก็มีมะม่วงมะม่วงกำลังออกดอกมะม่วง2
นี่นะคะ
ต้นอยู่ในสวนนะจ๊ะ
มีมะม่วง
ไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดู
ดีนะอันนี้คือดีนะทุกคนบอกเลย
ใช่ เดี๋ยว นี่
มีทีวีด้วยนะคะหลังนี้เข้ามาเพิ่งเห็น ห้องรับแขกพร้อมมาก
ถ้าอยากจะทำครัวไทยนะทุกคน อาจจะมาต่อตรงนี้เทไปทำตรงนี้ก็ได้ ซึ่งยังมีพื้นที่สำหรับทำได้อยู่ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นครัวใหญ่ไงเพราะว่าเราไม่ได้ทำกับเขาเพราะว่าส่วนมากคนที่มาซื้อบ้านหรือจะเป็นคนไทยแท้ๆหรือจะเป็นคู่
ทุกวัน
ไทยต่างชาติอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะไม่ค่อยทำข้าวกันนะจ๊ะเพราะว่าเขาจะใช้ชีวิตไฮโซออกไปกินข้าวนอกบ้านอะไรเงี้ยบ่อยๆซึ่งครัวจริงๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยจำเป็นแต่มีไว้ประดับบ้านก็ดีใช่ไหมคะนิดนึง
จ้ะ
มาโซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้จ้า ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์นี้
อันนี้คือดีนะห้องน้ำแขกมาก็แบบเฮ้ย
อ้าวสวยงาม
อาบน้ำได้ด้วยนะปกติห้องปกติคือเราจะเจอเป็นห้องส้วมเฉยๆนะแต่อันนี้คือสามารถอาบน้ำได้เลยนะคะ
อ๋อ ใช่เป็นส้วมเฉยๆอันนี้ก็คืออาบน้ำได้ด้วย ไปแล้วเราจะไปดูห้องนอนข้างล่างเป็นห้องนอนแบบว่าใหญ่โตโออาโอโถงมาก ดูค่ะ มาค่ะ โอ้โห แล้วแต่งได้สบายตามากห้องนอนห้องนี้นะคะแล้วก็
ใช่ใช่ห้องนอนห้องนี้
นี่จ้ามองไปก็เห็นสระว่ายน้ำนะจ๊ะ
ตื่นมานะคะเอาโต๊ะมาตั้งตรงนี้นะคะเราจิบกาแฟได้เลยเนาะ
ซึ่งดีผ้ามงผ้าม่านนี่พร้อมนะจ๊ะพร้อมอยู่แอร์มีครบทุกห้อง
นี่นะคะ
ได้หมด
แพลนให้ดูนะคะแบบว่าเฮ้ยคือดีอะ
ใช่ นั่นไปเสร็จแล้วมีห้องเก็บของแค่
นี่นะทุกคน
ของตรงนี้
แล้วก็นี่พอลล่าชอบมากเลยรูปนี้อยากยกกลับบ้านมากเลยอะสวย ไปค่ะไปดูห้องถัดไป
อันนี้จะเป็นห้องเก็บของ ซึ่ง ดู
ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้จะเป็นของคุณ ถ้วยถังกะละมัง
แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเอากันหรอกเพราะว่าเขาก็คิดว่าเสื้อใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาซื้อบ้านใหม่ไง ไปแล้วก็จะเชิญไปขึ้นไปโซนชั้น2นะคะทุกคน ซึ่งชั้น2ตรงนี้นี่เห็นไหมมีฝ้าหลุมสามารถติด chandelier ติดอะไรได้ตามสบายใจเราเลย
เปิดได้ไหมเปิดรับแดดได้ไหม
ได้ไหมไม่ได้ ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นโซนห้องโถงซึ่งตรงนี้เนี่ยเจ้าของบ้านหลังเก่าทำเป็นห้องพระไว้เนาะ ซึ่งเจ้าของบ้านหลังเก่าทำเป็นห้องพักไว้แต่เราอ่ะสามารถเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่นห้องทำงานหรืออะไรก็ได้ตามใจเรา ไปแล้วทีนี้เราก็จะไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ห้องไหนก่อนคะ
ห้องนี้ก่อนก็ได้ค่ะมา
ได้ค่ะ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กของบ้านเนาะ ซึ่งก็มีห้องน้ำในตัว
ผ้าปูที่นอนสีหวานมาก
ก็จะแต่งสโตนแบบสบายตาสบายตาและฝั่งนี้ก็ยังแบบว่ายังไม่มีเพื่อนบ้านแต่ก็ยังมาเดี๋ยวก็มีมาจ้ะพี่น้อง ถ้ามารอนะก็จะแพงขึ้นไปอีกนี่จ้ะอันนี้เหมือนเขาทำความสะอาดแล้วแสดงว่าเขาจะมีการก่อสร้างเร็วๆนี้
กำลังจะสร้างแล้วเนาะ
ใช่ มาดู
เจอคนสวยอีกแล้วนะคะบ๊ายบาย
ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์นี้ให้น้องปลาเข้าไปถ่ายข้างใน
<laughs> นี่นะคะ คือแบบฮารุฮารามากห้องน้ำห้องนี้นะคะนี่นะคะ
บ้านหลังนี้จะแต่งห้องน้ำเป็นโซนสีทองสีน้ำตาล
ใช่แล้วห้องน้ำใช่สีแบบสีสวยนะ
สวย ซึ่งแล้วก็บางคนอุ้ยฉันชอบบ้านแต่ฉันไม่ชอบเฟอร์นิเจอร์
เปลี่ยนได้ค่ะ
เปลี่ยนได้ค่ะเปลี่ยน
ไปค่ะไปดูห้องสุดท้าย
ไป มาห้องสุดท้ายค่ะ
อันนี้ก็
ห้องนี้จะเป็น master bedroom ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่สุดของบ้านแล้วก็เป็นไม่ใช่ห้องนอนใหญ่ที่สุดของบ้านห้องนอนใหญ่ที่สุดของบ้านคืออยู่ข้างล่างแต่ว่าห้องนอนนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว
ดีนะ ห้องนี้คล้ายๆจะเป็นห้องพ่อแม่เนาะคือสีจะแบบโทนทึบๆหน่อยคือของผู้ใหญ่อะค่ะ
ใช่ สี โทนทึบๆตู้สีดำสีไม้โอ๊กอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ไหม
ดูบรรยากาศ
เหมือนข้างล่างก็จะเป็นของลูกสาววัยรุ่นห้องข้างๆก็คือเป็นของแบบคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือห้องนี้จะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่
แล้วห้องน้ำนี่ก็จะ เป็นโทนสี เทา
นี่นะคะ อันนี้ดีคือแบบมีห้องน้ำห้องอาบน้ำทุกห้องนะคะแม้กระทั่งชั้นล่างทุกคน ดีดี
ซึ่งโครงสร้างของบ้านหลังนี้คือแปลนเขาวางมาดีอยู่แล้วไง ซึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์พวกสีกระเบื้องอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เรามาแก้ไขมาปรับเปลี่ยนสีผ้าม่านอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยแปลนของบ้านด้วยโครงสร้างที่เขาวางมาว่าห้องอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งมันโอเคมากทุกคนอันนี้ก็จะเป็นส่วนระเบียงเนาะที่สุดท้ายที่เราจะรีวิวกันก็คือจะเป็นส่วนระเบียงตรงนี้ก็คือจะนั่งจิบชิลกาแฟตอนเช้าดูวิวดอกไม้ต้นไม้อะไรไป
อุ้ยลมเย็นมาก
ลมเย็น บอกเลย ซึ่ง มันโอเคมากกับราคา6,700,000 บาทพี่น้องใครสนใจมาติดต่อแพรวามาได้ทักมาคุยกันพี่แพรวาพี่สนใจบ้านหลังนี้จังเลยมี offer อะไรไหม ใครไม่ให้เดี๋ยวแพรวาพาไปคุย
นั่นแหละ
เดี๋ยวแพรวาพาไปคุยนั่นแหละทุกคนฝากไว้ให้คิดเนาะกับบ้านหลังนี้6,700,000 บาทที่ดิน80 ตารางวา3 ห้องนอน3 ห้องน้ำ2 ห้องรับแขกรอพร้อมกับสระว่ายน้ำ4x8พี่เนาะราคานี่หาไม่ได้แล้ว
เราเดินไปดูสระว่ายน้ำก่อนไหม
นี่ไงส่องลงซิส่องลงไปเลยนี่ไง
หรือส่องลงเลยใช่ไหม อันนี้ค่ะ
วิวดีมาก วิวดีโอ้ยลมเย็น
วิวดีนะคะลมแบบ นี่นะคะดูทุกอย่างพร้อมสรรพนะคะนั้นห้องเก็บของแล้วก็มีที่อาบน้ำนะคะ
พร้อมอยู่ มีห้องอันนั้น ได้อันนี้เป็นที่อาบน้ำสระ
เลิศเลิศ
หน้าบ้านก็จะมีที่จอดรถได้หรือว่าถ้า
จอดได้สองคันเลยนะ
ใครไม่อยากจอดรถคันเดียวพอแล้วสองคันมันจะเบียดไป
เฮ้ยสองคันเข้าได้
เอาเหรอเอางั้นจัดไป ถ้าไม่พอก็จอดหน้าบ้าน
ใช่หน้าบ้านที่จอดเยอะ
ซึ่งและอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เป็นแบบอะไรที่ส่วนตัวอยู่แบบว่าสบายสบายอ่ะก็คือไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวายแล้วก็700 เมตรเดินออกไปนอกหมู่บ้าน700 เมตรเราก็จะถึงทะเล
อุ้ยอันนู้นคือวิวแม่น้ำเหรอพี่
น่าจะเป็น บึงหรือคลองอะไรสักอย่างบึงมากกว่าบึงจะเป็นบึงมาก
นู่นนะทุกคน นู่นนะเห็นไหมมีแม่น้ำด้วยนะใครแบบว่าอยากได้แบบอากาศก็คือขี่รถไปนิดนึงใหญ่นะนู่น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  มันแม่น้ำกว้างเลยนะคะเห็นไกลๆแต่ถ้าตัวจริงก็จะเห็นใกล้กว่านี้เนาะ
โอเคทุกคนฝากไว้กับบ้านหลังนี้ที่อย่างที่บอกราคานั่นแหละบอก185รอบละ6,700,000 บาท อยากได้อะไรอยากแถมอะไรก็มาคุยกันจ้ะแต่ว่าแพรวาแถมให้ไม่ได้ไม่ใช่เจ้าของโครงการนะแต่พาไปคุยให้ได้จ้ะจะบอกด้วยว่าแพรบอกเงียบไป โอเคนั่นแหละใครสนใจทักแพรวามาจากคอมเมนต์ไว้
<laughs>
add ไลน์แพรวิว หรือว่า Facebook ปัญญาพรวิวหรือว่าถ้าเอาขี้ข้านเลยนะ
โทรมา
โทรมา
ตอนนี้นะคะอยู่ไทยอยู่
0847729437โทรมาหรือว่าถ้าแบบโอ้ยหาชื่อกับปัญญาพรวิวก็หายาก search Facebook ดูช่อง Pajanina Channel ใช่ไหมก๊อปชื่อช่องแล้วก็ไป search ใน Facebook จ้ะขึ้นมาส่งข้อความหาแพรวาเลยจ้ะง่ายแพรวาตอบตลอด48 ชั่วโมงตอบยิ่งแต่เรื่องบ้านนี่ยังตอบไวใหญ่โอเคทุกคนไปแหละ bye bye เด้อคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมอย่าลืมเยี่ยมมากเลยบ้านหลังเนี้ยแบบคุ้มซื้อแล้วคุ้มคุ้มมากคุ้มสุดคุ้ม
บายบาย สวัสดีค่ะ สวยจริงสวยจริงลา confirm
ไป
ไป
เจอกัน bye